การทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานสูตรมะกรูด ส่วนประกอบในการทำมีดังนี้ หนึ่ง N เจ็ดสิบ หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อสารทำความสะอาด สอง F ยี่สิบสี่ หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อสารทำความสะอาด สาม กรดมะนาว หนึ่งร้อย กรัม เพื่อปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่าง สี่ ผงฟอง สองร้อย กรัม เพื่อสารเพิ่มฟอง ห้า น้ำหอม ยี่สิบห้า cc เพื่อทำให้มีกลิ่น หก เกลือ หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อปรับความหนืด เจ็ด สีผสมอาหาร หนึ่ง ซอง ทำให้มีสีสันในน้ำยา แปด น้ำมะกรูดต้ม สิบถึงสิบสาม ลิตร เพื่อทำให้ภาชนะสะอาดขึ้น
วิธีทำ หนึ่ง เลือกเก็บมะกรูดที่มีผลแก่ประมาณ ห้า กิโลกรัม นำมาล้างให้สะอาด ผ่าครึ่ง ใส่ลงหม้อแล้วนำไปต้ม พักน้ำต้มกรูดให้เย็น แล้วบีบคั้นเอาแต่น้ำ นำตะแกรงมากรองเอาแต่น้ำ เอาส่วนเปลือกและเมล็ดทิ้ง จะได้แต่น้ำมะกรูด สิบถึงสิบห้า ลิตร สอง นำ N เจ็ดสิบ และผงเกลือ กวนผสมให้เข้ากัน เป็นเวลา ห้า นาที สาม นำผงฟองและกรดมะนาว ผสมในน้ำมะกรูดต้มที่เตรียมไว้ประมาณ หนึ่ง ลิตร เติมลงไปกวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ประมาณ ห้า นาที สี่ ค่อยๆเติมน้ำมะกรูดที่ต้มเตรียมไว้ลงไปทีละน้อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนครบ ประมาณ สิบ นาที ห้า ละลายสีผสมอาหารกับน้ำต้มมะกรูด ประมาณ หนึ่ง ลิตร กวนไปจนเป็นเนื้อเดียวกัน ประมาณ ห้า นาที หก เติมน้ำหอมลงไปกวนให้เข้ากัน แล้วทิ้งไว้ให้ฟองยุบให้หมด
และนำขวดหรือภาชนะสำหรับบรรจุมาใส่น้ำยาล้างจาน เก็บไว้ในที่อันเหมาะสม เป็นอันเสร็จ หมายเหตุ จากสูตรน้ำยาล้างจานทั่วไปจะเติมน้ำเปล่าลงไป แต่สูตรนี้เติมน้ำมะกรูดต้มลงไปแทน จะเห็นได้ว่าการเติมน้ำมะกรูดต้มลงไป จะทำให้น้ำยาล้างจานมีประสิทธิภาพมากขึ้นมากจากน้ำยาสูตรเดิม
คณะครูผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนเบญจคามวิทยาประชาสรรค์ ขอบคุณที่รับชม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ